อันตรายในวัยเด็ก ด้วยความเป็นยุวจักรพรรดิแล้วก็ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบ สิ่งจำเป็นที่สำคัญเลยจำเป็นจะต้องมีผู้สำเร็จราชการเพื่อช่วยในการบริหารบ้านเมืองแทน แต่อยู่ไปอยู่มาครับ ผู้สำเร็จราชการก็ได้มีการแข่งแย่งชิงอำนาจกัน จนต้องมีคนลาโลกไปอย่างไม่สมัครใจ จึงทำให้เหลือผู้สำเร็จราชการเพียงคนเดียวก็คือเอาไป และเขาก็มีความพยายามที่อยากจะเป็นฮ่องเต้เป็นอย่างมาก เอาป้ายนี่คือภัยคุกคามต่อราชบัลลังก์ขององค์จักรพรรดิคังซีเป็นอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามเอาป้ายก็เฉิดฉายข้ามหน้าข้ามตาอยู่ได้ไม่นาน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า จักรพรรดิคังซีได้จับกุมเอาป้าย ด้วยความช่วยเหลือจากพระอัยยิกาของพระองค์ และก็เริ่มต้นปกครองจักรวรรดิด้วยพระองค์เอง และทรงระบุประเด็นที่น่ากังวล